แพทอังสุมาลินยอมรับคบแดนวรเวทจริง ขอเวลาดูใจก่อนใช้คำว่าแฟน หลังฝ่ายชายในแดนวรเวทออกมาเปิดใจว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับสาวใสวัย 18 แพทอังสุมาลิน ล่าสุดทีมข่าว Nine entertain ไปเจอตัวสาวแพทในงาน GTH is me by KBank ก็ออกมายอมรับว่ากำลังศึกษากันอยู่จริง แต่ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าแฟนค่ะ
โอ๊ยใช้แฟนได้หรือยังอะคะเออจริงๆหนูขอละคำนี้ไว้อีกสักพักหนึ่งดีกว่านะคะเพราะว่าหนูแค่คิดว่าการที่หนูจะมีความรักสักครั้งหนึ่งหรือว่าความรักครั้งนี้จะเป็นความรักครั้งแรกของหนูหนูแค่อยากให้มั่นใจและชัวร์ๆก่อนนะคะ
รักครั้งแรก
ค่ะ
อยากให้เป็นรักสุดท้ายหรือเปล่า
ก็อย่างที่บอกค่ะคือถ้าเกิดความรักครั้งนี้มันดีแล้วมันชัวร์จริงๆหรือว่ามันถึงจุดตรงนั้นจริงๆหนูก็อยากให้มันเป็นรักครั้งสุดท้ายเหมือนกัน
ปล่อยแล้วใช่ไหมคะ
คุณแม่ทราบค่ะก็คืออย่างเวลาหนูไปไหนทำอะไรคือหนูรายงานคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลาอยู่แล้วอะค่ะว่าอ๋อวันนี้ไปนี่เขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะแล้วก็ไม่ได้ปิดบังอะไรใครเลยค่ะ
พี่แดนดูแลดีไหมคะเวลาไปเที่ยวกันสองคน
ดีค่ะเขาเป็นสุภาพบุรุษดีค่ะ
โดยในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะ หนุ่มแดนก็ได้มอบดอกกุหลาบแดงช่อโตแทนใจ ส่วนสาวแพทก็มอบแก้วน้ำลายน่ารักน่ารักตอบแทนค่ะ